คลังบุญพยากรณ์2465 สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคมค่ะ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ครึ่งปีหลัง 2564 นะคะ คือช่วงระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคมค่ะ การพยากรณ์จะเป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่ง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ ท่านได้ไพ่ประจำตัวคือไพ่ The Judgment ค่ะ ข่าวดีสิ่งต่างๆที่คุณรอคอยกำลังจะมาเยือนแล้วค่ะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นนะคะ ผลที่ออกมาจะเป็นในเชิงบวกเสมอ ความเหน็ดเหนื่อย สิ่งที่ได้ลงแรง สิ่งที่ได้กระทำไปแล้วในช่วงที่ผ่านมา พอครึ่งปีหลังนี้จะเป็นช่วงที่คุณจะต้องมา ได้ชม ผลประโยชน์หรือว่าเก็บเกี่ยวความหอมหวานนั้นเสียทีค่ะ การงานการเงินจะดีขึ้นนะคะ เจ็บป่วย อาการจะทุเลาดีขึ้นสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะคะ หรือว่ามีปัญหาทุกข์ใจมีเรื่องไม่สบายใจ ปัญหาทุกอย่างจะถูกคลี่คลายไปในทางที่ดีค่ะ รวมถึง อาจจะหมายถึงท่านที่มองย้อนกลับไปในอดีตนะคะ เพื่อที่จะประเมินสถานการณ์แล้วเก็บเอาประสบการณ์เหล่านั้น มาเป็นตัวเสริมสร้างหรือว่าเริ่มต้นใหม่อีกครั้งในสิ่งที่จะลงมือทำนะคะ ส่วนท่านไหนที่ลังเลว่าการตัดสินใจในครึ่งหลังนั้น หรือมีอะไรที่เราจะต้องตัดสินใจ แล้วกังวลว่าจะถูกไหมในสิ่งที่ตัดสินใจลงไป ให้ท่านมั่นใจได้เลยค่ะ สิ่งที่ท่านตัดสินใจลงไปถูกต้องแน่นอน และผลที่ออกมาจะเป็นไปในทางบวกนะคะ หรือถ้าท่านไหนที่รอคอย ฟังผลคดีความนะคะ ครึ่งหลังนี้ผลจะออกมาแล้วค่ะ อาจจะมีแนวโน้มในทางที่ดีด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับการงานครึ่งหลังค่ะได้ไพ่10ถ้วย เป็นช่วงที่ต้อง บอกได้ว่าประสบความสำเร็จตามที่วางแผนเอาไว้แน่นอนค่ะ ทั้งการงานและก็ธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำหรือว่าเจ้าของธุรกิจ สิ่งที่เราวางเป้าเอาไว้ได้ตามเป้าค่ะ ประสบผลสำเร็จแน่นอน โดยหลักๆแล้วภาพรวมปัญหาในช่วงครึ่งหลังของการทำงานนะคะ จะเป็นเรื่องของระยะเวลาและสิ่งที่ไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางไว้มากกว่า อาจจะเนื่องจากว่า มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปุบปับฉับพลัน มีการเลื่อนนัด มีการถูกพับโครงการหรือมีการถูกชะลอตัวไว้ก่อนนะคะ อาจจะเนื่องจากเหตุการณ์ในบ้านเมืองก็เป็นได้ คนที่รองาน รอผลการสัมภาษณ์ รอนัดสัมภาษณ์ อาจจะต้องรอไปก่อนนะคะ ระยะเวลาพอสมควรเหมือนกันนะคะ ไพ่ The High Priestess ขึ้น ส่วนท่านที่รอเซ็นสัญญากับคู่ค้าคู่ธุรกิจ อันนี้ก็ต้องรอไปพอสมควรเหมือนกันค่ะ เนื่องจากทุกอย่างมันเกิดการไม่เป็นไปตามแผนหมดเลย คือถูกเลื่อน ถูกชะลอตัวไว้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอไปก่อน แล้วกอบกับท่านอาจจะต้องเหนื่อยเพิ่มมากขึ้น เพราะอะไรคะ เพราะทุกอย่างที่วางเอาไว้มันไม่ได้เป็นไปตามแผน lead time ที่ตั้งไว้ไม่ได้เป็นไปตามนั้น อาจจะต้องมานั่งแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ปัญหาทุกอย่างอาจจะต้องรุมเร้า คือรู้สึกเหนื่อย ต้องแก้ปัญหาแต่ท่านสามารถเอาอยู่ค่ะ สามารถแก้ปัญหาได้ออกมาได้ผลลัพธ์ที่ดี เพราะท่านเป็นคนเก่ง มีลูกตัดสินใจและมีความเป็นผู้นำสูงนะคะ ส่วนการทำธุรกิจหรือว่าการทำงานในองค์กรนะคะ ครึ่งหลัง ท่านจะมีผู้ใหญ่ใจดีรูปร่างนี้เลยค่ะ อ้วน ขาวท้วมนิดๆนะคะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีเก่งรอบด้าน มีเมตตา จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ให้คำแนะนำต่างๆในการทำงานกับคุณได้นะคะ ส่วนในครึ่งหลังถ้าท่านไหนมองว่า อยากจะทำอะไรใหม่ๆ อยากจะมีโครงการใหม่ๆที่ทำ ลงมือทำได้เลยค่ะ ปัญหาตอนนี้คือ ท่านอยู่ในการ ที่ชั่งใจลังเล อาจจะคิด เนื่องจากตัวท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ perfect ถ้าจะทำอะไรแล้วจะต้องทุกอย่างต้องเป๊ะ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามแผนที่วางไว้ ถ้าไม่เนียบไม่ทำ ท่านจะเป็นคนประมาณนั้น มันเลยส่งผลให้เกิดอาการย้ำคิดย้ำทำลังเล เพราะทุกอย่างนะตอนนี้อาจจะยังไม่พร้อม ถ้าพิจารณาดูแล้วมองว่ามันไม่ได้ใช้เงินทุน ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้เป็นไปตามแผน ผลที่มันไม่เป็นไปตามแผนจะส่งผลร้ายมากแค่ไหน ถ้ามันอยู่ในจุดที่ท่านรับได้ มองว่าลงมือทำไปได้เลยค่ะ ก็คือเรียนผิดเรียนถูกไปด้วย แล้วมันจะทำให้คุณเก่งขึ้น ไม่ต้องรอให้พร้อม ก็คือถ้าเมื่อรอให้พร้อมนะ เวลานั้นมันอาจจะช้าเกินไป อาจจะไม่ได้ตามที่เราหวัง หรือคนอื่นอาจจะแย่งทำไปก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ อาจจะต้องกลับไปทบทวนนิดนึงนะคะ ว่าอันไหนถ้ามันพอลงมือทำได้แล้วทำได้เลย ไม่ลังเลนะคะ ไม่ต้องกลัว ท่านเป็นคนเก่ง ท่านเอาอยู่ ส่วนด้านการเงินค่ะ การเงินในครึ่งปีหลังนะคะ ไม่ถือว่าขัดสน ทุกอย่างสามารถหามาได้เพียงพอกับค่าใช้จ่าย อาจจะตึงมือนิดๆ แต่มีเพียงพอที่จะจ่ายนะคะ ไม่หวือหวากอบกับครึ่งหลังท่านจะเป็นนักบริหารจัดการเงินตัวยงเลยค่ะ ก็คือรู้ค่าของเงิน อาจจะมีการวางแผนจัดสรรเงินใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ เพราะฉะนั้นพอหมุนไปได้ถึงปลายปีแน่นอน ส่วนความรักค่ะ คนโสดนะคะ ถ้าสมมุติว่าในครึ่งหลังนี้ท่านสนใจใคร หรือว่า รู้ลึกๆเหมือนกันว่าคนนั้นก็สนใจเรา อันนี้อาจจะต้องแสดงให้อีกฝ่ายรับรู้นะคะ ว่าใจตรงกัน เพราะไม่เช่นนั้นนะคะ อาจจะเสียเข้าไปได้ เพราะว่าเขาอาจจะมองว่าเราไม่ได้คิดเหมือนกันกับเรา อาจจะทำให้เสียโอกาสนั้นไปได้นะคะสำหรับคนโสด ส่วนคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ปัญหาหลักๆก็คืออาจจะเป็นการของ การคุยกันแล้วทัศนคติไม่ตรงกันนะคะ แต่ปัญหาหลักๆใหญ่ๆไม่มีอะไรเลยนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ คนรักหรือว่าคู่ครองอาจจะโฟกัส ที่การสร้างรายได้ทำงานทำเงินมากกว่าก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แล้วอาจจะติดกับความดึงดันนิดนึง มีอีโก้นิดนึงนะคะ พอเวลาคุยกันก็ใจเย็นๆนิดนึงค่ะ แต่ปัญหาไม่เยอะค่ะ ก็คือถ้ารู้สึกว่าคุยไม่เข้าใจก็ใจเย็นก่อนก็ค่อยกลับเข้ามาคุยกันใหม่เท่านั้นเองนะคะ ส่วนด้านสุขภาพ ครึ่งหลังก็คือให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะคะ ความเครียด ความดันสายตาหู แล้วก็การเมื่อยตามข้อมือต่างๆค่ะ นอกนั้นก็ไม่มีประเด็นอะไร นะคะ อีกเรื่องนึงอาจจะต้องระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ ลื่นล้มหกล้มหรือว่าฟืนไฟในบ้าน นิดหน่อยอาจจะเสียมีการต้องซ่อมเท่านั้นเองค่ะ สำหรับครึ่งปีหลัง ราศีกุมภ์ ลัคนากุมภ์ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอความกรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ